สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องลุงพาม่วนนะครับนะ วันนี้ครับ ผมออกมาหาอยู่หากินครับ มาหาผักชีครับผม ผักชีไปใส่อ่อมไก่ครับ มาย่างมักเลยครับ มักกินผักชีครับ แต่ว่าก็เริ่มแก่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอาตรงนี้ไปมันนี่ครับ เดี๋ยวเก็บกัน ว่านี่มันแก่ครับ มันเขียวแห้ง พุ่น พุ่นก็มี พุ่น เห็นป่ะพุ่น อันนี้ก็ใช้ได้อยู่หรอกครับ นี่อ่อนดี นี่ครับ นี่ต้นน้อยมันนี่ครับ นี่ ต้นน้อยมันค่อยหอมครับ นี่เห็นบ่นี่ ต้นน้อยมันนี่ นี่ครับ นี่ต้นน้อยครับเนาะ ครับ ต้นน้อยครับ แต่ว่ามันก็แก่ แต่ว่านี่ครับ มองนี่สิน้อยกว่า สิหอมพอดีพอดีนะครับนี่ นี่ครับ นี่ต้นน้อยต้นนี้ครับ มันจะหอมนะครับนะ นี่ก็พอแล้วละ ข้างบนกับแม่นครับ ข้างบนกับแม่น เราก็หกหกครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับนะ น้องบ่หลาย สั้นๆ พอได้เบิ่ง ได้เบิ่งว่า อยู่หาอยู่หากินแบบใดเนาะ น้องเนี่ย ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับนะ สวัสดีครับ